เอาข้าวมาหน่อยพี่
โอ้เกิดอะไรขึ้นบอสโจถึงกับต้องเรียกหาซ้อนนุชด่วนเลย
ดาวทานข้าวไหมดาว
เนี่ย
อันนี้ลูกป้า ลูกป้า
นักเรียนคนนี้ไม่ยอมไปกินข้าวเลยครับ
มา
เอาข้าวไปเอาข้าวมาหน่อยเดี๋ยวนะ
แม่ทานข้าว แจกลูก
เดียวทีเดียวขอข้าวบอสน้ำเนี่ย แมนเราสิมากินข้างในถามว่าไม่นี่
เก่งมากเลยนกพร
เออ
เก่งมาก
ไม่ยอมลุกเลย
คนติดตามยังไม่ถึง200เลย
ใช่ใช่
ตั้งแต่คุณมาสมัครแล้วก็เนี่ยนี่เป็นตัวอย่างที่ดีกับหลายๆคนเลย แล้วก็แกรู้คืออิงไหมต้องดูจากแนวอิงเนี่ยอิงในช่วงเป็นกระแส
ต้องเปิด
พอได้ใจ FC สาวน้อยแล้วคนติดตามเยอะๆอย่างน้อยเปิดรายได้พอรายได้แล้วปุ๊บมีรายได้ แล้วทำปกทำอะไร
ช่องนพร Channel เริ่มทำตอนที่สมัคร
ใช่ครับ
เรียนออนไลน์กับบอสโจแล้วแกลงมือทำเลย
ถูก
ทักมาสมัคร
ทักมาสมัคร
ก็ทำเลยครับ
เออจริง ตอนนี้รู้สึกว่า
ที่แรกว่าจะรอประมาณนี้ค่อยเปิดรอไม่ไหวครับ ต้องเรียนรู้ไปก่อน
ลองไปก่อน ไฟแรงมาก
ถ้าเจ้ารับเขากล้องยุหนาบ่มันบ่
ใช่ใช่เดี๋ยวไป
นพร Channel นะครับเป็นคลิปที่ดีพี่น้องเราขอไปเบิ่งครับ พร Channel ขอไปเบิ่งเราประจำเลย
ดาวสรุปว่าได้ความรู้อะไรบ้างเนี่ย
ยอดไปแล้ว
ฮะอยากกินเปลือกนักเรียน
ได้มือนี่มามันย้ายซอยแต่ว่าก็ได้ความรู้เลยบางสิ่งที่เรายังไม่รู้อ่ะหลายๆอย่างเลย
ตอนบ่ายเข้มกว่านี้
ไปยกมาสอนเบิร์ดเปียกวันนี้
แล้วทีนี้คำถามอยู่ช่วงบ่าย
โอ้ยบ่ให้บ่ให้บ่ให้แบบจิ้งสีบ่ให้แล้ว
ไม่ลูกทีมก็จะไปสอนเหมือนกันเต็มเหมือนกัน
ถามแทนคุณผู้ชมไงบางที
ต้องมีการคือมันต้องมีอะไรเพิ่มขึ้น
บางคนรู้กับคำถามหนึ่งแหมคนรู้กับคำถามเมื่อกี้ที่ว่า
ว่า
สามารถใช้นามสกุลเนี่ย100 คนเนี่ยนามสกุลเดียวกันได้ไหมอุ้ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลย
แต่เราคิดไว้ก่อนแล้ว
แมน
คิดไว้ก่อนกับวันนี้
แมน
ถ้าเจ้าบอกผมมากไหม
แมนก็เลยแบบอุ้ยคนลุกเลยคำถามนี้แบบอุ้ยคิดคือคิดตรงกันแทนสิแม่ฮะ
ซอฟต์พาวเวอร์ยูทูบเบอร์
แมนแมนครับ
นี่ละของแท้
เราจะเป็นครอบครัวหนึ่งอีกได้แบบนี้เนาะ
ครับ
ระบบนามสกุลลงท้ายด้วย Official
นางขายทุเรียนอยู่นะอร่อยไปซื้อประจำแล้วก็ดูคลิปประจำอยู่ตลาดรถไฟ
ตลาดรถไฟนี่บ่ครับ
แมนแมน
ขอนแก่นนี่บ่
แล้วก็ทักเข้าตลอดนางก็มาเรียนกับเรา
โอเคครับมีความสุขมากเลย
ซอกินนี่แหละ คนจะได้ไม่เยอะ
ไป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 ได้กินของกัน
ไปไป เออ บอกแล้ว
มีแต่สิเว้าเนี่ย มีแต่สิเว้าเพิ่ม
เออ
มีแต่เว้าเพิ่ม
บอกแล้วว่าเวลานี่บ่พอให้เครื่องติดไหม เครื่องติด เอ้ย เครื่องฟิต
เครื่องฟิตแล้วสตาร์ท
เออ
เครื่องอ่อน
เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เดี๋ยวพี่น้องพาไปเบิ่งด้านหน้ากันว่า เดี๋ยวไปเบิ่งกัน พาไปเบิ่งข้างนอก
ค่อยหิวเท่าไหร่
ไปเบิ่งข้างนอกครับว่า เพิ่นมีปฏิสัมพันธ์กันแบบใดนะครับ คือมันต้องมีปฏิสัมพันธ์นะครับ เพราะว่าการเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆเนี่ยมันต้องเป็นสาธารณะเนาะอาจารย์เนาะ
บ่ติครับ เว้ากับผมบ่นี่
บอกกับผม โอ้ย
เว้ากับผมบ่
ได้หลงหน้าหลงหลัง โอ้ย ยังนอนไหนอยู่
บัดนี้ โอ้ย บอสเพิ่นปล่อยหมดเปลือกไป
เบิดแล้วเฮาสิเว้าหยังล่ะติ
เอาไป บ่มีแล้ว เมือบ้านซะเฮา
สบายเด้บัดนี้
เออ
บ่มี
เมือซะ เราเว้าเบิดล่ะ
เอาผู้เดียวซะ ก็สิเว้าปานนี้แล้วแหม
เออ
โอ้ย เขาก็เป็นกันเบิดแล้ว ข่อยไปเว้า มีหยังล่ะ เขาบ่ได้หยังแล้วบัดนี้
เออ
ยังต้องเหลือ
ไปกินมาเลย
ยังต้องเหลือสำหรับอาจารย์
มีเหลือแล้ว
นี่แหละที่ต้องการ
ได้เบิดเนี่ย ว่าสิโยนไม้ข่อยจักคนแหน่ก็บ่ได้
บ่ได้แบบ
เอาไปกินเบิด
เอง
ว่าง่ายๆ คนอยู่ใน
เออ
จากบ่เคยฮู้หยังได้ฮู้เบิดเลย
จัดให้
เข้มข้น
อันนี้เพิ่งผ่านไป 2 ชั่วโมงกว่าๆ 2 ชั่วโมง เหลือเวลาอีก 4 ชั่วโมง จะได้อีกอย่างไง
เราบอกว่าถ้าไม่พอต่ออีก 6 โมงก็ได้แล้วมา
อิหยัง สออยู่บนข้างหลังเวที
สอดเก่งกันอยู่ดี
นี่ครับ มีอาหารกลางวันนะครับ ก็บ่ได้ ไม่ได้มีค่าอะไรเพิ่มเติมนะครับ โอ้ ตอนนี้สำหรับทีมผู้สร้างหนังนะครับ กับผู้กำกับ ก็เก็บข้อมูลนะครับ อยู่ทางโดมครับ เกี่ยวกับคายอ้อหลายๆ อย่าง ขนาดฟังเมื่อวานนี่ก็ โอ้ย ขนลุกครับ ขนลุก โอ้ย กับข้าวครับ สุดยอดนะครับ บรรยากาศในห้องอบรมเนี่ย โอ้โห แทบไม่อยากจะพักเบรกกันเลย บ่ได้เบรกแล้วครับ พักทีเดียวเที่ยงเลยกับเบรกเนี่ยรวมนำกันเลย นี่ครับ ช่วงบ่ายนี่เข้มข้น ช่วงบ่ายนี่ก็สิเป็นในส่วนของเกี่ยวกับเชิงเทคนิคนะครับ ที่ลึกลงไปกว่าเดิมอีกนะครับ หลายคนยังไม่รู้เป็นเพราะอะไร ทำไมคลิปถึงไม่ไป คลิปถึงไม่ดัน ทำไมถึงติดเหลือง ทำไมถึงติดแดงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ ในท้ายนี้ก็ฝากกลุ่มปิดนะครับ เปิดวงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ เริ่มขายบัตรแล้วครับ ทักไปที่เพจยังครับ เสี่ยนนท์ ชื่อเพจไหม ชื่อเพจไหม
ฝากพี่น้องครับ อย่าลืมซื้อจองตั๋วสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ ทักไปที่เพจ ซื้อไลฟ์สดกลุ่มปิด สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ
อันนี้ก็เป็นเพจต่างหากเลย
แม่น เป็นเพจขายบัตรขายตั๋วโดยเฉพาะ
แม่นครับ ตอนนี้ก็ โอ้ ข้อความดังปิ้งปังปิ้งปัง
129 บาทครับ บัญชีที่เป็นบัญชีอนงนุชกับยมนินทร์
แม่นครับ
นะครับ
กรุงเทพ
ครับ
ธนาคารกรุงเทพนะครับ พบกันในคลิปใหม่พี่น้องครับ ก็ฝากไว้นำ สวัสดีครับผม